หากใครได้ดูโก๊ะจ๋า ป่านะโก๊ะ ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานซิกเนเจอร์แห่งวงการละครไทยกันเลยทีเดียวครับ ตอนนั้นผู้คนก็ต่างได้รับคำชื่นชมจากละครเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ละครโก๊ะจ๋า ป่านะโก๊ะ ซึ่งวุธทำออกมาได้ดีมากๆ เลยครับ ทั้งตัวละครตัวประกอบต่างๆ ผลงานการแสดงของทุกคนเยี่ยมยอดจริงๆ ทำให้ทุกคนในประเทศไทยต้องดูเรื่องนี้กันในทุกวัน ละครหลังข่าวเรื่องนี้ถือว่าทุกคนจะไม่ยอมพลาดเป็นอันขาดครับ หลายคนจึงสงสัยว่าแล้วตอนนี้วุธหายไปไหน ไม่เห็นกลับมาเป็นพระเอกเหมือนแต่ก่อนเลย ตอนนี้วุธก็อยู่เบื้องหลังการแสดงนะครับ นักแสดงหลายคนก็เป็นที่รู้จักกันดี ถึงแม้จะอยู่เบื้องหลังไปแล้ว แต่ผลงานของวุธหรืออัษฎาวุธก็ทำให้แฟนๆ นั้นได้ชื่นชมผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นละครอีกแล้วก็ตาม แต่ก็ทำให้แฟนๆ มีความสุขกับการอยู่เบื้องหลังของเขาเสมอมาครับ